สวัสดีค่ะพี่พี่ค่ะมาแล้วนะคะ ชัดไหมคะพี่พี่ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะป๊าป๊าช็อปไพลินสอง บี หนึ่งนะคะ ตลาดโรงเกลือนะคะพี่พี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเป็นงาน cargo pants นะคะ cargo pants หนึ่งร้อยตัวนะคะพี่พี่ค่ะเดี๋ยวน้องเริ่มเปิดเลยนะคะ ตัวนี้ cargo pants หนึ่งร้อยตัวนะคะ ชัดค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เทชนี ขอบคุณมากนะคะ ชัดนะคะ ดีมากค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงาน cargo pants กระสอบหนึ่งร้อยตัวนะคะ คัดหัวตัวเท่าไหร่ค่ะ ยกกระสอบจ้า ค่ะยกกระสอบเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะพี่ๆทุกคน ว่ากระสอบนี้จะปังไหมนะพี่นะ กระสอบนี้จะปังไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นหัวกันนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ เหลือกระสอบสุดท้ายนะคะพี่ขา กระสอบ cargo pants กางเกงคาโก้ขายาวเหลือกระสอบสุดท้าย ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะพี่ๆขา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นงาน น่าจะเป็นผู้ชายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะคะพี่ๆขา อ่ะ นะคะตั้งท่าก่อนนะคะ เป็นงานคาโก้ขายาวนะคะพี่ๆขา เป็นงานกางเกงคาโก้ ขายาวนะคะ น้องขออนุญาตทำอันนี้นี้ก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ เป็นงานกางเกงคาโก้นะคะ งานกางเกงคาโก้ขายาวนะคะ เปิดตัวแรกด้วยโอเนวี่ค่ะ เปิดตัวแรกด้วยโอเนวี่นะคะ นี่ เปิดตัวแรกด้วยโอเนวี่นะคะพี่ๆค่ะ เปิดตัวแรกด้วยโอเนวี่นะคะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ ตัวที่สองนะคะ ไปเป็นเป็นตัวนี้นะคะพี่ๆค่ะ ตัวที่สองนะคะ โปโลค่ะ โปโลค่ะ พี่สมปองที่ได้มาสองกระสอบสวยมากครับ ขอบคุณมากค่ะพี่สมปองดีใจที่พี่สมปองอุดหนุนไปนะคะ ได้ไปสองกระสอบสวยมากน้องดีใจมากนะคะพี่ขาดีใจมากค่ะ ตัวนี้โปโลนะคะ โปโลนะคะพี่พี่ขา โปโลนะคะ ดีใจที่ว่าพี่ได้งานสวยไปนะคะพี่ขา ตัวนี้โปโลนะนี่หัวนะคะ เดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะคะพี่พี่ขา ดูกันไปนะคะ อันนี้ห้าหนึ่งหนึ่ง Technician นะคะห้าหนึ่งหนึ่ง Technician นะคะห้าหนึ่งหนึ่ง Technician นะคะพี่พี่ขาอ่าเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะคะแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะพี่นะแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะตัวนี้ขาจ้ำด้วยนะตัวนี้ขาจ้ำนะคะตัวนี้ cargo มี cargo ขาจ้ำด้วยนะคะได้รับสินค้ากางเกงกางเกงขายาว cotton งานโคตรสวยบอกเลยขอบคุณมากค่ะพี่กิกิติกิติกาพรหมสวรรค์ขอบคุณมากนะคะพี่ขาน้องดีใจที่พี่ๆได้งานสวยๆกันไปนะคะสวัสดีค่ะพี่อารีรัตน์ ห้าพันห้าร้อย บาทเหลือกระสอบสุดท้ายแล้วค่ะขายหมดเมื่อไหร่อุดหนุนอีกขอบคุณจริงๆค่ะพี่ขาน้องก็ดีใจที่พี่ได้งานสวยๆขายกันนะคะนี่ตัวนี้ cargo นะคะมีขาจ้ำด้วยนะคะพี่ขามีขาจ้ำด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะคะพี่พี่ขาดูกันต่อไปนะคะนี่อันนี้แบรนด์ครูเป้นะคะครูเป้นะคะครูเป้สวยมากพี่ดูสวยมากนะคะเป็นงานกางเกงคาโก้ขายาวนะคะคาโก้ขายาวนะคะพี่พี่ขา งานคือดีมากนะคะเราดูกันต่อไปนะพี่นะโอ้โห Old Navy มาอีกแล้วค่ะ Old Navy มาอีกแล้วนะคะพี่พี่ขา Old Navy มาอีกแล้วนะคะสำหรับคาโก้ขายาวไม่เบาเลยนะคะไม่เบาเลยแบรนด์มาเยอะมากค่ะพี่ขาแบรนด์มาเยอะมากนะคะ Under Armour ค่ะ Under Armour ค่ะตั้งแต่เปิดมานี่หัวทั้งนั้นนะพี่นะ Under Armour นะคะคาโก้ Under Armour นะคะนี่ปังนะปังนะคะ Under Armour นะคะเราดูกันต่อไปนะคะนี่ตัวนี้แบบงานใหม่เลยตัวนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะพี่ยังมียังมีโค้ดอยู่เลยนะคะตัวนี้ซินซินเทคนะคะแบรนด์ซินเทคนะคะพี่ขาตัวนี้แบรนด์ซินเทคนะคะเป็นงานแบรนด์นะเป็นหัวผ้านะคะพี่ขาซินเทคนะคะเป็นงานแบรนด์นะคะพี่ขาคือปังมากนะปังมากนะคะสำหรับคาโก้ขายาวของเรานะพี่นะนี่ดูกันไปนะคะดูกันต่อนะพี่นะโอ้โหแบรนด์ซินเทคมาอีกแล้วนะคะพี่จ๋าแบรนด์ซินเทคมาอีกแล้วนะคะแบรนด์ซินเทคมาอีกแล้วนะพี่นะดูค่ะ นี่พี่ดู งานคือสวยมาก ตัวนี้สีกรมนะคะ เราดูกันไปนะพี่นะ เราดูกันไปนะคะ เป็นงานคาโก้ขายาวนะคะพี่ขา คาโก้ขายาว อันนี้ Dickies ค่ะ โห Dickies มาแล้วนะพี่นะ Dickies มาแล้วนะคะ Dickies มาแล้วนะคะพี่พี่ขา Dickies ค่ะชัดไหมเอ่ย Dickies มานะคะ นี่ ปังปังนะพี่นะ ปังปังนะคะ Dickies แท้ Dickies แท้พร้อมใบนะคะพี่ขา Dickies แท้พร้อมใบแคร์นะคะ Dickies แท้ค่ะ ปังนะพี่นะ Dickies มานะคะ มานะคะพี่ขา Dickies ค่ะ เราดูกันต่อไปนะคะพี่คะ ดูกันต่อไปนะคะ นี่งานสวยๆนะพี่นะงานสวยๆนะคะเป็นงานกางเกงคาโก้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าผมรอชมกางเกงขาสั้นอยู่ครับได้เลยค่ะพี่จ๋าได้เลยค่ะตัวนี้คาโก้นะคะสีคือดีมากนะ ผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะพี่ขาผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะ นี่พี่ดูตัวนี้ ตัวนี้สีครีมนะคะ สีครีมสวยเลยนะพี่นะ สีครีมสวยเลยนะคะ นี่ เป็นงานกางเกงคาโก้แบบเท่ๆนะพี่นะ สีประมาณนี้ขายดีนะคะพี่ขา สีประมาณนี้ขายค่อนข้างดีนะคะพี่ดูค่ะ งานคือเท่มากพี่ดูค่ะพี่ดู เนี่ยพี่ดูเชือกตรงนี้เป็นแบบคาโก้นะคะ เนี่ยพี่ดู เนี่ยงานคืออย่างดีอะค่ะพี่ขาเนี่ยงานคืออย่างดีเป็นคาโก้นะคะคาโก้แท้ๆนะคะพี่ขา คาโก้แท้ๆงานสวยๆนะคะพี่ดูผ้าก่อนค่ะ งานสวยมากนะคะ เราดูกันต่อไปนะคะพี่ขา อาเป็น plus นะคะพี่ขา ตัวนี้ก็แบรนด์เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราดูกันไปนะคะพี่ขา เป็นงานกางเกงคาโก้นะคะ งานกางเกงคาโก้ขายาวนะคะพี่ขาเป็นงานกางเกงคาโก้สวยๆเลยนะคะ นี่ ตัวนี้เท่จัดเลย เท่จัดเลยนะคะพี่ขา พี่ดูค่ะ งานเท่จัดเลยนะคะพี่พี่ขา พี่ดูค่ะดูสีดูสีนะคะ ดูสีดูความสวยนะคะพี่ขาดูสีดูความสวยของผ้านะคะ เราดูกันไปนะคะพี่พี่ขา ดูกันไปนะคะ งานค่อนข้างออกดีนะคะพี่ขา ตัวนี้ เลดคัพนะคะเลดคัพนะคะ แบรนด์นะคะพี่ขา แบรนด์ค่ะ เลดคัพนะคะ หมวกแดงแบรนด์หมวกแดงนะคะ นี่ ปังนะพี่นะปังดูขาดูแถบขาซะก่อนพี่ดูขาแถบ ขาแถบสวยเลยพี่ดูค่ะ สวยเลยนะคะพี่ขา ตอนนี้เลดเลดเลดคัพอีกแล้วนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นขาขาแถบเหมือนกันนะคะ นี่ ให้ดูนะคะพี่ขา เป็นขาแถบเหมือนกันนะคะสวยนะคะพี่ขา นี่ Dockers มาค่ะ cargo Dockers นะคะ cargo Dockers นะคะแบรนด์ Dockers นะคะพี่พี่ขา งานค่อนข้างสวยนะคะงานค่อนข้างสวยนะคะพี่ขา งานค่อนข้างสวยนะคะตัวนี้แบรนด์ Dockers นะคะ ตัวนี้แบรนด์กอเรียนะคะตัวนี้รู้สึกจะเป็นขาเดฟนะคะ รู้สึกจะเป็นขาเดฟแบรนด์กอเรีย cargo cargo ขาเดฟนะคะพี่ขา นี่พี่ดู งานคือออกสวยนะคะ Dockers มาอีกแล้วค่ะ Dockers คลาสสิกนะคะ Dockers คลาสสิกนะคะพี่ขา Dockers มาอีกแล้วนะคะพี่ขา นี่ Dockers มาอีกแล้วนะคะงานสวยเลยนะคะ Dockers นะคะ ตัวนี้ มาลูนะคะแบรนด์มาลูนะคะ นี่เราใส่กระดุมไปนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะพี่ๆนะ สีคือครบเลยนะคะสีคือครบเลยนะคะ กระสอบนี้ได้หนึ่งร้อยตัวนะคะพี่ๆขา ได้หนึ่งร้อยตัวนะคะ เป็นงานรุ่นหนึ่งร้อยตัวนะคะพี่ขาตัวนี้โอนเนวี่นะคะ ตัวนี้โอนเนวี่นะคะ นี่ค่ะ ไซส์คือดีมากนะคะพี่ต้องเอาไปรีดให้สวยๆนะคะเอาไปรีดให้สวยๆนะคะพี่ๆขา โอ้โห นี่ Dockers มาอีกแล้วค่ะพี่ขา Dockers พร้อมใบแคร์นะคะพี่จ๋า Dockers พร้อมใบแคร์นะคะ นี่พี่ดูค่ะ งานสวยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Dockers นะคะพี่พี่ขา พี่ดูค่ะ งานคือค่อนข้างสวยนะคะ เราดูกันไปนะพี่นะ ดูกันไปนะคะ Dickies ตัวที่สองมาแล้วค่ะพี่พี่ขา Dickies ตัวที่สองมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ Dickies ค่ะ cargo Dickies นะคะ Dickies มานะคะพี่พี่ขา Dickies มานะคะ นี่สวยนะคะ สวยนะคะ Dickies ได้สองตัวแล้วนะคะ Dickies ได้สองตัวแล้วนะคะพี่พี่ขา ปังเลยนะ ปังเลยนะคะพี่พี่ขา Dickies ได้สองตัวแล้วนะคะ นี่ ปังนะพี่นะ ปังนะคะ สวยๆนะคะพี่พี่ขา นี่ Dickies นะคะ เราดูกันต่อไปนะคะ ตัวนี้แบรนด์ชิคาโก้นะคะ ตัวนี้แบรนด์ชิคาโก้นะคะ นี่ ตัวนี้แบรนด์ชิคาโก้นะคะพี่พี่ขา ดูค่ะ ตัวนี้แบรนด์ อะไรเนี่ยแม่ค้าไม่แน่ใจนะ to to speak อะไรสักอย่างนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจอ่านถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นหัวแบรนด์แน่นอนว่าเป็นหัวแบรนด์นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเป็นหัวแบรนด์แน่นอนนะคะ หัวแบรนด์แน่นอนนะคะ รุ่นนี้นะคะ นี่นะคะ ออกค่อนข้างดีเลยนะพี่นะ ออกคือค่อนข้างดีเลยนะคะ พี่ดู หัวแบรนด์แน่นอนนะคะพี่ขา ออกดีจัดนะคะ ลองดูกันต่อไปค่ะ ลีค่ะ ลีค่ะ ลีคาโก้นะคะ ตอนนี้ตัวนี้ลีนะคะพี่พี่ขา คือสวยมากอะพี่ดู พี่ดูตัวนี้ ตัวนี้ลีนะคะ ลีคาโก้นะคะพี่ขา พี่ดูป้ายเขาค่ะ ดูป้ายเขาสวยมาก ตัวนี้ลีนะคะพี่ขา ลีนะคะ กระสอบนี้หนึ่งร้อยตัว ห้าพันห้าร้อยบาท เหลือกระสอบสุดท้ายนะคะ ห้าพันห้าร้อยบาท เหลือกระสอบสุดท้ายเท่านั้นนะคะพี่พี่ขา ตัวนี้แบรนด์ลีนะคะ ดูกันต่อไปนะคะ ตัวนี้แบรนด์ Two Two Stick Spo อะไรสักอย่างนะคะ แต่เป็นหัวนั่นแหละ แต่แม่ค้าไม่แน่ใจอ่านถูกอ่านผิดนะคะ แต่เป็นแบรนด์ของเขานะคะ นี่ งานคือสวยมากนะพี่นะ งานคือสวยมากนะคะ เราดูกันต่อไปนะคะพี่พี่ขา ดูกันต่อไปนะคะ ตัวนี้แบรนด์ Syntex นะคะ แบรนด์ Syntex นะคะพี่พี่ค่ะ งานค่อนข้างสวยเลยนะคะ งานค่อนข้างสวยเลยนะพี่นะ นี่ต้องจับอย่างนี้นะคะ งานคือค่อนข้างสวยนะคะ ตัวนี้โคลัมเบียค่ะ ตัวนี้โคลัมเบียนะคะพี่ขา โคลัมเบียนะคะ กระดุมสวยมากนะคะ โคลัมเบีย ทรงคือดีมากพี่ดูทรงค่ะ ทรงเขาคือดีมากนะคะ ตัวนี้โคลัมเบียป้ายยังอยู่ครบนะคะ ป้ายยังอยู่ครบนะคะ โคลัมเบียนะคะพี่พี่ขา นี่ค่ะ โคลัมเบียค่ะ หัวเขาโคตรเยอะนะคะพี่ขา ตัวนี้แบรนด์ชาร์ปนะคะ ตัวนี้แบรนด์ชาร์ปนะคะพี่พี่ขา ชาร์ปนะคะ เราดูกันต่อไปนะคะ ตัวนี้แก๊ปค่ะ แก๊ปค่ะพี่ขา แก๊ปค่ะ ตัวนี้แก๊ปนะคะพี่ขา สีคือออกดีดีพี่จ๋า สีคือออกดีดีนะพี่นะ พี่ดูค่ะ สีคือดีมากนะคะ ตัวนี้แบรนด์แก๊ปนะคะ อ่ะ ไปต่อกันเลยนะคะพี่พี่ขา ไปต่อกันเลยนะคะ น้องดูแบรนด์ให้นะคะ ต่อกันด้วย Wrangler นะคะพี่ขา ตัวนี้ Wrangler นะคะ นี่พี่ดู ตัวนี้ cargo ตัวนี้ Wrangler นะคะ ตัวนี้ Wrangler นะคะ แบรนด์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะพี่ขา แบรนด์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ Wrangler นะพี่พี่นะโอ้โห อะไรจะอลังการขนาดนี้นี่พี่ดู ดูความเท่นะคะ ดูความเท่ของผ้านะพี่นะ พี่ดู ตัวนี้เป็นคาโก้นะพี่นะ เป็นคาโก้ขาอย่างนี้นะคะ แล้วพี่ดูตรงขา พี่ดูตรงขา ขาคืออลังการมาก ตัวนี้เมโรนานะคะ ตัวนี้แบรนด์เมโรนานะคะ งานคือสีค่อนข้างดีเลยนะคะพี่ขา งานคือสีค่อนข้างดีเลยนะคะ งานสะอาดสะอาดนะคะ ผ้าคือมาเยอะมากนะพี่นะ ผ้าคือมาเยอะมากนะคะ ตัวนี้ Dockers ค่ะ Dockers คลาสสิกค่ะ Dockers คลาสสิกนะคะ Dockers คือมาเยอะมากนะพี่ๆนะ Dockers คือมาเยอะมากนะคะ ตัว Dockers คือมาเยอะนะคะ อันนี้คอนวินตันนะคะ ตัวนี้แบรนด์คอนวินตันนะคะ สีดีเลยนะคะพี่ขา สีดีเลยนะคะ ตัวนี้ Technician นะคะ Technician นะคะ ดูกันต่อไปนะคะ แม่ค้าสูงแค่ร้อยห้าสิบห้าเองนะคะพี่พี่ขา แม่ค้าสูงแค่ร้อยห้าสิบห้านะคะกางเกงส่วนใหญ่อันนี้เป็นไซส์ผู้ชายนะคะ แม่ค้าเลยดูอาจจะดูตัวเตี้ยนะคะพี่ขา ต้องบอกก่อนนะแม่ค้าสูงแค่ร้อยห้าสิบห้าเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เฟดเด็ดกอรีค่ะ ก็จะกางเกงมันก็จะยาวๆหน่อยนะ เพราะว่าแม่ค้าสูงแค่ร้อยห้าสิบห้านี้จะเป็นไซส์ผู้ชายทั้งหมดเลยนะคะ งานตัวนี้จะเป็นไซส์ผู้ชายทั้งหมดเลยนะคะ เป็นงานคากางเกงคาโก้นะคะ ที่ร้านมีขายาวลายสก๊อตไหมสวัสดีค่ะพี่กิติยา ขายาวลายสก๊อตมีค่ะ มีนะคะพี่พี่ขา พี่กิติยาทักมาได้เลยนะคะ มีค่ะ ปูริตันนะคะ ปูริตันนะคะ แบรนด์นะคะพี่พี่ขา นี่สวยนะคะ ขาอาจจะลากพื้นไปหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ค้าร้อยห้าสิบห้าเท่านั้นนะคะพี่ขา แม่ค้าก็ค่อนข้างป้อมนะคะ <laughs> ตัวนี้ Wrangler นะ Wrangler ตัวที่สองแล้วนะคะพี่ขา Wrangler ตัวที่สองแล้วนะคะ ไม่เบานะ Wrangler นะพี่นะ Wrangler สีน้ำตาลเนาะพี่เนาะเขาเรียกอะไรนะ สีน้ำตาลครีมนะคะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้ Wrangler นะคะพี่ขา Wrangler นะคะ ปังๆค่ะ Wrangler คือมาค่อนข้างเยอะนะคะพี่ๆค่ะ ดูกันต่อไปนะคะ อันนี้ ไอ เอ็น ซี International นะคะ Concept นะคะ แบรนด์นะคะพี่ขา แบรนด์นะคะ งานคือสะอาดเลยนะคะพี่ขาพร้อมขายนะคะ ตัวนี้เฟดดิตกอรีนะคะเฟดดิตกอรีนะคะ นี่พี่ดูค่ะ งานคือเอาไปรีดแล้วขายได้เลยนะคะพี่ขา งานคือเอาไปรีดแล้วขายได้เลยนะคะ ตัวนี้ อะไรเนี่ย แบรนด์ Galaxy นะคะ by Herwick นะคะ แบรนด์ Galaxy by Herwick นะคะ สวัสดีค่ะพี่พัตตี้ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะพี่พี่ขา ยีนสาวอวบยืดไซส์ใหญ่รีวิวหน่อยสิ ได้เลยค่ะพี่เลิฟลี่ เดี๋ยวน้องรีวิว ตัวยางยืดให้นะคะ ยีนยีนสาวอวบยางยืดไซส์ใหญ่ อ๋อ น้องเปิดแล้วนะพี่นะ พี่เลิฟลี่ทักหาน้องหน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวน้องส่งรีวิวให้นะพี่นะ เดี๋ยวน้องส่งรีวิวนะคะ ให้นะพี่นะ นี่ตัวนี้ แบรนด์ and the Puppy อะไรสักอย่างนะคะ เป็นเป็นแบรนด์นะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะ ปังๆนะพี่นะ ปังๆนะคะ สวยมาก สีคือสวยมากนะคะ นี่แบรนด์ฟุตตี้นะคะ ตัวนี้ Wrangler นะพี่ๆจ๋า Wrangler นะคะ Wrangler ไซส์สามสิบสองนะ Wrangler ไซส์สามสิบสองนะคะ นี่นะพี่นะ อยู่ตรงนี้ นี่นะคะ Wrangler นะคะพี่ขาแบรนด์ Wrangler นะคะ ตัวนี้ Sonoma นะคะ Sonoma นะคะ แบรนด์ Sonoma นะคะพี่ขา สวยๆนะคะ โอ้ Wrangler มาอีกแล้วค่ะ Wrangler นะคะพี่ขา Wrangler นะคะ แบรนด์ Wrangler มาอีกแล้วนะคะพี่พี่ขา งานคือค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็นงานแบรนด์ Wrangler นะคะพี่ขา ปังๆนะเดี๋ยวเราดูกันต่อไปค่ะ นี่สีเขียวค่ะ สีเขียวสวยเลยนะพี่นะ สีเขียวตัวนี้สวยมากนะคะ นี่ ดูค่ะ เป็นงานกางเกงคาโก้นะคะ ตัวนี้ เอ พี ที นะคะ มาดูกันต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ ตัวนี้เฟสติดกอรีนะคะ ตัวนี้เฟแบรนด์เฟสติดกอรีค่ะ กระสอบแขนสั้นเด็กโตมาหรือยังยังไม่มาเลยค่ะ กระสอบแขนสั้นเด็กโตยังไม่มาเลยนะคะ ตัวนี้เฟสติดกอรีนะคะ ผ้าคือเยอะมากนะทุกคน กระสอบนี้หนึ่งร้อยตัวนะคะ กระสอบนี้หนึ่งร้อยตัวนะคะ ผ้าเขาคือเยอะมากนะคะพี่คนขาชาร์เตอร์ขับนะคะ ชาร์เตอร์ขับนะคะ ทุกคนนอนดึกมากนะคะ กำลังหาของขายกันอยู่ใช่ไหมคะ นี่ตัวนี้มีเดียมนะคะ เดี๋ยวถ้าเสื้อเด็กโตมาเดี๋ยวน้องรีบบอกพี่มิ้วเลยนะคะ ถ้าเสื้อ เด็กโตมาเดี๋ยวน้องรีบทักหาพี่มิ้วเลยนะคะ นี่เป็นคาโก้นะคะ เราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ร้อยตัวนะคะพี่ขา ร้อยตัวนะคะ เฟสติดกอดีค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ค่ะก็คลาสนะคะ อเมริกันนะคะ เอาฟิตนะคะ แบรนด์นะคะพี่ขา แบรนด์นะคะพี่พี่ขา งานคือปังมากนะคะ งานคือปังมากนะคะ เราดูกันต่อไปนะคะ ตัวนี้โอนเนวี่นะคะ โอนเนวี่นะคะพี่ขา โอนเนวี่นะคะ นี่ตัวนี้แบรนด์ซินเทคนะคะ แบรนด์ซินเทคนะคะ ดูค่ะ ดูดูความสวยนะคะ งานค่อนข้างดีเลยนะคะพี่ขา งานค่อนข้างดีเลยนะคะ เป็นคาโก้แบบอย่างดีนะพี่นะ เนี่ยเป็นคาโก้อย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ Red Head นะคะ เป็ดแดงนะคะ เป็ดหัวแดงนะคะ สวยค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้แบรนด์ โฮทอสนะคะ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ